CHG ครับ part สอง part สองนะ มัน มันถึงราคาไหนแล้วเนี่ย ราคาสูงสุดนะครับ อันนี้มองไม่เห็นนะดูภาพใหญ่ก่อน ผมก็ติดตามอยู่นะตัวเนี้ย อืมทำราคา all time high นะครับ all time high นะ นี่คือแนวต้านสำคัญครับ แนวต้านสำคัญเก่าคือ สามบาท สามสิบสอง สตางค์ ทำไมผมใช้เป็นสีแดงถูกปะเพราะว่าราคามันสูงสุดแล้ว ตอนนี้แนวรับ สามบาท สามสิบสอง สตางค์เป็นแนวรับสำคัญมาก ถ้าหลุดลงมาเนี่ยเปลี่ยนเทรนขาลงทันที เปลี่ยนเทรนขาลงทันทีนะครับ ตอนนี้เป็นราคาสูงสุดเป็น สามบาทหกสิบ อืม นะครับ สามบาทหกสิบ นะ เมื่อก่อนนะครับ CHG มันทำแบบนี้ คือตรงนี้ นี่ กับตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะ ตอนนี้ไม่รู้ครับ แต่ที่รู้ว่าแพง เป็นราคาที่แพง CHG ตอนนี้ เป็นราคาที่แพง แต่ถามว่าขึ้นต่อไหมขึ้นต่อได้ ขึ้นต่อได้นะครับ คุณทุนเท่าไหร่อ่ะ คุณทุนสองบาทเปล่า อืม นั่นสิ หรือคุณทุนสามบาทห้า คุณต้องคิดตรงนั้นดีๆนะ ปรับเป็น day ครับ นี่ จำสามบาทสามสองแล้วตังไว้นะ อย่าให้หลุดนะ นี่ อันนี้คือเส้นหนีตายนะครับ อ่า แนวรับแรกครับ แนวรับแรกอยู่ตรงนี้ สามบาทสี่สอง หรือเอาแบบใกล้กว่านี้ไหม ใกล้กว่านี้คือโลแท่งนี้เลย โลแท่งปัจจุบันเนี่ยครับ หลุดสามบาทห้าสิบยังไงก็ย่อ ยังไงก็ย่อนะ เสียงเปลี่ยนทำไมเนี่ย ถ้าเสียทรงอาจจะหลุดสามบาทสิบเสียทรงเลย อืม นะครับ แต่หลุดสามบาทสามสองในบ้านขายบ้านมันแล้วนะครับ อ่า สรุปแผน CHG ครับ ผมไม่รู้ว่า เอฟ ซี ทุนเท่าไหร่นะครับ แต่แนวรับเนี่ย แนวรับแรกสามบาทห้าสิบ แนวรับต่อไปสามบาทสี่สอง แนวรับหลังพิงฝาสำหรับผมเป็นสามบาทสามสิบสองสตางค์ เพราะมันเป็นแนวต้านสำคัญเก่ากลายเป็นแนวรับสำคัญใหม่นะ แนวต้านถัดมาสามบาทสอง สามบาทสิบ นะครับ ถ้าเกิดผ่านสามบาทหกสิบได้ใช่ไหมเออ นะครับ นี่ไง ราคาขวามือในกระดานใช้เป็นแนวรับแนวต้านถัดไปครับ ถ้าไปจากสามบาทหกก็ไปสามบาทเจ็ด สามบาทแปด สามบาทเก้า สี่บาท สี่บาทสิบ ช่องละสิบตังค์ ช่องละสิบตังค์นะ อืม ดูแท่งเทียนเนี่ยนะ อาการแท่งเทียนมันแดงดายาวเถือกตอนไหนหรือเปล่า นะครับ กระโดดหนีให้ทันนะ ถ้าจะเล่นหุ้นสูงๆนะครับ นี่ จุดสะสมที่ดีของ CHG นี่ครับ สองบาทยี่สิบ อืม คุณไปเห็นอะไรตอนสามบาท สามบาทกว่าด้วย ถูกไหมอ่า ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ จุดย่อของ CHG นี่ โอ้ มันก็ไกลด้วยเนาะ อืม นี่ครับ ถ้าจะย่อเนี่ย เส้น ยี่สิบ วันบอกว่า สามบาทยี่นะ สามบาทยี่ อืม แล้วถ้าเป็นเทรนขาลงเนี่ย ต้องหลุด สองบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ครับ นะ เอฟ ซี ทุนเท่าไหร่นะ วางแผนออกด้วยนะ ถ้าหลุด สามบาทสามสิบสอง สตางค์ ไม่ต้องมาทน สามบาทยี่สิบ หรอก ถูกไหม มันอยู่ที่คุณนะทุนเท่าไหร่ คุณทุน สามบาทห้าสิบ หรือเปล่า ถูกไหม หรือทุนสวยเลยทุน สามบาทหก ไม่ไหวมั้ง นะครับ คิดดีๆนะ คิดดีๆนะครับ อืม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ